เพลงต่อไป
เพลงต่อไปนี้ให้เราอยู่ไหน
อยู่บนเวทีก็ได้นะครับ
อ่าเดี๋ยวเรายืนอยู่ตรงนู้นโอเคป่ะอ่าโอเค
ได้ เพราะเพลงต่อไปนี้ผมไม่เคยเอา
เพลงนี้ special มากๆ
ผมไม่เคยเอาไปร้องในมินิคอนอื่นๆเลย ด้วยเหตุผลหนึ่งที่ผมกังวลว่ากลัวร้องไม่ไหว ต้นฉบับเขาร้องไว้ดีมากไม่รู้จะทำเสียงสูงไปไหน ถามว่าเพราะไหมผมบอกได้คำเดียวเลยว่าเพราะมาก แต่ถามว่าร้องยากไหมผมขอบอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรยาก โดยเฉพาะไอ้ท่อนสุดท้ายในจักรวาล โอ้ย ต้องกักลมยันไส้ติ่งเลยทีเดียว
ทำไมถึงทำไมถึงร้องเพลงนี้อ่ะ
ทำไมถึงร้องเพลงนี้ใช่ไหมครับเอาอย่างแรกเลยแล้วกัน
เออ อย่างแรกต้องมีเพลงในค่าย
เฮ้ยไม่สิอันนั้นตัดออกไปสิเพลงในค่ายเราเลือกเพลงอื่นก็ได้แต่เราแต่ที่เราเลือกเพลงนี้ขึ้นมาเพราะว่าเราชอบเพลงนี้จริงๆตั้งแต่
อ๋อโอเคโอเค ไอ้ยา
ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ฟัง
ไอ้ยา
แล้วเลยคิดว่าเพลง
เดี๋ยวนะ cover อะเป็นโนอ่ะเสร็จยัง
ไม่ไงก็ตอนนั้นคือ เห็นเพลงใหม่ออกมาเราก็แบบเฮ้ยรีบรีบ cover ก่อนเลยได้ครึ่งเดียวเอาครึ่งเดียวไปก่อนเลย
เฮ้ยจะบอกว่าเราจะบอกว่าเราดีใจมากเลยว่าว่าแบบ จริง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 ออกมาแล้วแบบออกมาแป๊บเดียวมีคน cover แล้วเป็นเปียโนให้ร้องเพราะพิง ฟังอยู่ครึ่งหนึ่งอ้าวแล้วไง แล้วอีกครึ่งหนึ่งอยู่ไหนยังไง
เดี๋ยวมันตามมา
เดี๋ยวตามมาใช่ไหม
เดี๋ยวตามมา
โอเค เดี๋ยวเราให้กำลังใจตรงนี้นะ เดี๋ยวตีกลองให้
ก็วันนี้นะครับคชาจะมาร้องจักรวาลให้ฟังกัน ช่วยเราด้วยนะ <laughs> อีกนานเท่าไรที่ฉันต้องคอยเฝ้ารอ เมื่อจักรวาลจะพาให้ฉันพบเธอ ใครอีกคน ที่เป็นคู่กัน หนึ่งคนสำคัญ ที่ชีวิตรอคอยอยู่ไหน ในจักรวาลแห่งนี้ ฉันล่องลอยอยู่กลางผู้คนหมื่นพัน เพื่อตามสหาเธอ อยู่ไหน ใต้ฟ้าตรงที่ใด ในบรรดาผู้คนหมื่นพันร รอบกายใครคนไหนคือเธอ คนเดียวในจักรวาล นานเท่าไรจะเจอกับใครสักคน ที่จะพาออกไกลจากความเหงาใจ ดาวหนึ่งดวงที่ส่องแสงมา ส่องตรงที่ใจ ใจของฉันคนเดียวอยู่ไหน ในจักรวาลแห่งนี้ ฉันต้องลอยอยู่กลางผู้คนหมื่นพันเพื่อตามสอหาเธอ อยู่ไหน ตรงที่ใด ในบรรดาผู้คนหมื่นพันรอบรอบกายใครคนไหนคือเธอ คนเดียวในจักรวาล อยู่ไหน ในจักรวาลแห่งนี้ ฉันต้องลอยอยู่กลางผู้คนหมื่นพันเพื่อตามสอหาเธอ อยู่ไหน ตรงที่ใด ในบรรดาผู้คนหมื่นพันรอบรอบกายใครคนไหนคือเธอ อยู่ไหน ในจักรวาลแห่งนี้ ฉันต้องลอยอยู่กลางผู้คนหมื่นพันเพื่อตามสอหาเธอ อยู่ไหน ตรงที่ใด ในบรรดาผู้คนหมื่นพันรอบรอบกายขอแค่ใครสักคน คนเดียวในจักรวาล
เติมเติมเติม
ไป
ไป
ลงมาดิ โอ้ยขอบคุณครับ
ร้องเพราะมากอ่ะ ชอบอ่ะ
ชอบเพลง
ไม่รู้ว่ามี หรือจะให้ชอบคน
ชอบเพลงไง ไม่เราเราจะบอกว่าเราชอบเพลงจริงๆ
อ่า
คนร้องดีอยู่แล้ว
หน้าตา
ดี
โอเค เป็นอีกจักรวาลหนึ่งที่แบบเพราะมากๆจริงๆไม่รู้ว่ามีไม่รู้ว่าเคยมีใครเอาไปร้องที่ไหนหรือเปล่าแต่ว่าคชาร้องได้เพราะมาก
ก็เดี๋ยวงานนี้เป็นเป็นงานแรกที่เอามาร้องใช่ไหมเรามาลองดูว่า
เดี๋ยวเลี้ยงข้าวนะเอาเพลงเราไปร้องเย่ จะไหว้ทำไมวะ
ข้าว ข้าวฟรี ก็เดี๋ยวถ้ามีงานหน้าไม่แน่ผมอาจจะเอาเพลงนี้ไปร้องอีกเพราะผมรู้ว่าผมผมร้องได้แล้ว
ไอ้ยา เพราะว่าดีใจอ่ะ ฟินอ่ะฟินฟิน
โอ้โหเพลงต่อไป
เพลงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนเลย
อ๋อ
อยู่ไหนวะ
เอาขวดเราปะ ไม่ก็มันเปิดไว้แล้วไงมันจะได้แบบไม่เปลืองน้ำอะไรอย่างนี้ เพลงต่อไปเพลงอะไร
เราควรกินน้ำก่อนเลยเพราะเพลงต่อไป เราดึงเพลงเพลงหนึ่งตอนที่อยู่ในบ้าน
อือฮึ
มาร้องกัน
ดึงเลยเหรอ
ดึงออกมา ดึง
ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
ชื่อเพลงว่าอะไร
ตอบสิจะได้เล่นมุกต่อ
อ๋อพูดตรงๆ
อ๋อเหรอหรือหรือพูดเอียงเอียง
เดี๋ยว
เอียงซ้ายหรือเอียงขวา ตอบมา
แล้วปัดขึ้นหรือปัดลง
โอ๊ย อะไรเนี่ย เมื่อกี้ที่คุยกันเอาไว้บอกอะไรนะ ที่ถามว่าเอียงซ้ายหรือเอียงขวาแล้วบอกอะไร
ผมไง
เออช่างมันเถอะช่างมันเถอะ ไม่คชาบอกแล้วแต่อารมณ์เมื่อกี้ ตามที่นัดกันเอาไว้ข้างหลัง
อ๋อเหรอ
เออ
เราพูดอย่างนั้นเหรอ จำไม่ได้เลย
ตลอดอ่ะ